สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาหากินหาอยาก พาเข้าโคกเข้าป่าอีกแล้วเด้อจ้าทีมงานเก่าเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกเด้อจ้าเด้อนี่ มาทีมงานเก่า พี่น้องยายพอแล้ว เฮ้ย เออบุกยางงามเลย ชีวิตไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันไปเนาะจ้างาม สองสองไม่เท่าเอาคู่คู่เอา เจอกันเป็นคู่คู่เออ ขอเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ มานมานมานดอกงามงามเก็บพี่น้องเก็บ เออ นี่อีพี่สองของยายเนาะจ้า วันที่สองมือที่สอง เปิดพี่น้อง เอา เอาเออ เจอก็เป็นคู่คู่ คู่ใครคู่มัน เจอหือไปเขาหาเรื่อยๆไป เออ มามา อ๋อพี่น้อง เออ ไป ไปเรื่อยๆ เออ ดอกเลปังปังปังเลย งามๆเลยเนาะจ้าเนาะ
มันพี่น้อง
ดอกจู้มันเออหมานหมานหมาน ไป <laughs> นี่แหละพี่น้อง อีสานบ้านเฮาชีวิตบ่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันหากินไปเรื่อยๆเนาะเนาะจ้าเนาะ ไป ลุ่นลุ่นเบิ่งตาทองมื้อสิหมานบ่ เบิ่งพี่น้อง ตาทอง หาจน ผ่าน <laughs> อิ้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ม่วนม่วนม่วนในตาทอง เออ คุ้มหาจุดจะได้เท้า พ่ออีกกะติ พ่ออีกแล้วตาทอง นาน เออดอกงามๆใหญ่ๆเลยเลยจ้าเด้อ มามามา ไป เออ ไปเรื่อยๆระวังตกหลุมไปข่อยเอาเจ้าบ่ได้ได้เท้า เออเกิดลงหลุมก็ว่า มันบ่แม่นหนทางได้เท้า ลงคลองนะโอ้ยขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ตาทองเขา ไปในโขกเนี่ยดงดูอันนี้โหกๆด้วยจ้ายายบ่เขาไปดอก ถ้ารุ่นมึงตาทองสิได้อีกบ่ พี่น้อง เออเบิ่งบรรยากาศเด้อ ฮ้อนเฮา เบิ่งบรรยากาศ ยายใช้เบิ่งบรรยากาศตาทอง เขาไปหาอยู่ ถ้ารุ่นเบิ่ง ไป หาไปเรื่อยๆเด้อตาทอง เออ ยายสิไปหม่องรถเด้อเฒ่า ไป ข้อยสิไปหาถ่าอยู่รถเด้อเฒ่า พู้นไปกับคนเฒ่า ให้มันหมานแน่เด้อ ฝนรินมา แตกสะกัน ไปหมู่เฮา ไป สองเฒ่า โอ้ หมู่เพิ่นเข้าหา หมู่ยายย่างไปหารถก่อน หิวน้ำแฮง พี่น้อง ย่างหาจนเป็นชั่วโมง หิวน้ำแฮงเลย น้องเอ้ย ฝนตกเห็นบ่พี่น้อง เออ เออ ตาทองยังบ่ทันออกจากป่าอยู่ นั่นพี่น้อง ฝนตกออกมา โอ้ย บ่ได้เบิ่งตาทองซ้ำ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่เฮือนเด้อจ้า ฝนตกแฮง พากันออกมาเมิดทุกคน บ่ได้ถ่าย ผ้ามันเสียงเปียงเปียงก็เลยย้าน <laughs> พี่น้อง มื้อนี้มื้อได้เท่าใดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ไป ย้านฝนกำลังแตะมาเด้อจ้าเด้อ กำลังเก็บเห็ดม่วนๆ อยู่แล้วว่ะ เออ อ๋อ จะแม่นลำบากแท้เนาะ เห็นบ่ เทื่อจะออกจากโคกได้ เบิ่งทีละทาง ฝนตก พี่น้อง มาซุมื้อก็ฝนตกซุมื้อนี่ ซุมื้อเลย นี่ขึ้นทางดำแล้ว มันยังตกไปอยู่ ยังเปียกไปสุดทางอยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง
เอาไปนั่นไหม เห็นเหรอ เขาเอาเห็ดตุกปุไหม
เห็ดมีหยังเห็ด
เห็ด
บอกพี่น้อง หมู่เฮาแล่นมาเฮือนมาถืกฝนสุดทางเลยพี่น้อง
ฝนดี
ฝนดีครับปีนี้ เห็นบ่ ฝุ่นแนมเห็นทางบ่ล่ะพี่น้อง เออ ตกไปหน้าเรื่อยๆ เลยเนาะ จ้า ยายมาฮอดเฮือนแล้ว ตาทองก็ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวยายสิแชร์กระจาดมึง พี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่เด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ ยายบ่ได้ถ่ายตอนตาทองไป อันนี้เนาะจ้าเนาะ ฝนตกแล่นมาขึ้นรถอีกเนาะจ้าเนาะ หมานๆ อยู่ หมานๆ อยู่เนาะจ้าเนาะ แล้วก็สิล้าง สวัสดีจ้า ตาทองก็ไปเฮ็ดแนวอื่นเนาะจ้า ละยายก็ล้าง ได้มาแล้วยายก็สิล้างต้มเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็สิวัด ยายก็สิต้มแกงแซ่บๆเลยมื้อนี้ หามาค่ะ หามา โอเค ได้แกงหนึ่งอยู่ ดอกใหญ่พุ้นแหละเนาะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ อย่าใส่เกลือ อย่าเอาเกลือมาใส่ เพราะว่าฝนตก ออกมา ฝนตกแฮง อย่าลืมบ่ได้ถ่าย <laughs> ถ่ายแต่ตาทองขึ้นรถเลย มาให้เบิ่งเห็นอยู่นี่แหละ ในเฮือนเนาะจ้ะเนาะ มาให้ล้างเนาะ ล้างให้เบิ่ง ยายก็สิต้ม ดอกงามๆเลย คือก็เป็นฟูๆเลย โอ้ หายากอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ หายากจังเลย เห็ดขมนี่ ไปบ่ทันเขาคนหลาย เดี๋ยวสิได้ ได้ก็ล้างเร็วๆ เร็วๆ ได้ล้างหลายน้ำอยู่ด้วยจ้าเด้อ เร็วๆ ยายก็สิ เฉพาะยายสิล้างแล้วจะไปต้ม ยายก็สิจบคลิปแล้วแหละเนาะจ้าเนาะ <laughs> ยายก็สิจบคลิป ไปหาเห็ดขมไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ ไปยามใดแล่นฝนดีคัก ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ขอให้พี่น้องแฟนคลับ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า